อยู่หน้าผมใช่ป่ะ โอ้ยก้อนที่มันเตี้ยจังวะ
เอาไปที่จะมองไม่เห็นละ
เอาไปไหนแล้วพี่เมื่อกี้มองเห็นไหม
โอเค ตรงตายแล้วเบาเครื่อง
เบาเครื่องเบาเครื่องเบาเครื่อง
เบาเครื่อง
พี่เทพรอดแล้วครับ เป็นไงครับพี่เป็นไง
ลบเปียกหมดเลยอ่ะ
นรกมีจริงไหมพี่นรกมีจริงไหม
โอ้โหมันพาไปได้อย่างไร มองเห็นไม่เห็นอะไรเลยอ่ะโอ้โห มาเลยเว้ย ตรงมาดึงซ้ายดึงซ้ายดึงซ้ายมาดึงซ้ายเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แน่
โอ้โหพระเอกโอ้โหสุดยอด
ดึงซ้ายมา
โอ้ยอยากจะเหยียบกระบาลอยู่แล้วยังไม่เห็นเลย
ดึงซ้ายมาก่อน ดึงซ้ายมาอีก ให้เห็นสนามก่อนอย่างเงี้ยดึงซ้ายบางดึงซ้าย ไปดึงซ้ายไป ตรงไปไปตรงก่อน ไปก่อน
พี่อ้อส่องไป
โอเค เบาเครื่อง โอเคเบาเครื่อง
รอดแล้วบางรอดแล้ว เหลือน้อยอีกคนนะครับ รอดแล้วรอดแล้วบางมนูนรอดแล้ว ทำไมไม่เชื่อบอสบอกแล้วทำไมไม่เชื่อบอกให้ลงให้ลงบินไปทำไม ดอยหายแล้วเนี่ยดอยหาย
มันหายวิทยุมันหายไปแล้วไง เอาแกะไป
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
โอ้ยิ่ง400 500เชี่ยอะไรวะเมฆ
รู้ยังว่านรกมีจริง